อร่อยสะดวกทานง่าย เวลาเหนื่อยๆขึ้นมาพักก็ทานตรงเนี้ยได้เลย
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่สนับสนุนข้าวตรงนี้นะคะ ก็คือช่วยได้มากเลยค่ะ สะดวกแล้วก็ทานได้เลยค่ะ อยู่ในตู้ก็คือหยิบมาเวฟได้ค่ะ ไม่นานค่ะ
ในช่วงสถานการณ์แบบนี้คือยิ่งเหมาะสมเลยที่จะทานอาหารแบบนี้ เนื่องจากว่าเราต้องเร่งรีบอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เพื่อที่จะให้บริการประชาชนได้อย่างทั่วถึงนะคะ ก็เวลา 10-15 นาทีเนี่ยก็สามารถที่จะเตรียมอาหารที่รสชาติอร่อยสะอาดแล้วก็สะดวก ไปทานได้แล้วค่ะ
เสียงสะท้อนจากบุคลากรทางการแพทย์ คือพลังใจสำคัญให้ CP และ CPF เร่งเดินหน้าส่งเสบียง ทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ในโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด-19 ให้กับนักรบด่านหน้า เพื่อบรรเทาความเหน็ดเหนื่อย และแทนคำขอบคุณทุกท่านที่เสียสละดูแลผู้ป่วย รวมทั้งการฉีดวัคซีนให้ประชาชน ร่วมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ประเทศ ล่าสุด CPF ผนึกกำลัง CP Intertrade มอบอาหารพร้อมทานและเครื่องดื่ม สนับสนุนภารกิจทีมแพทย์ พยาบาลและอาสาสมัคร ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่ออย่างต่อเนื่อง โดยมีแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ ผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนัง กระทรวงสาธารณสุข รับมอบจากคุณพนินีนันทพานิชรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส ด้านสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์ และจิตอาสา CP-CPF
ฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นวาระแห่งชาติ เป็นทางออกของประเทศไทยในการที่เราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วย แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจและสังคมเนี่ยมันกลับมาเป็นปกติได้เร็วที่สุด อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะขอให้ไปฉีดวัคซีนที่ไหนก็ได้ค่ะ วัคซีนที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือวัคซีนที่เราได้เร็วที่สุด ทุกเข็มที่ฉีดไปเนี่ยไม่ได้เพื่อประชาชนแค่คนนั้นๆ แต่หมายถึงว่าเพื่อสังคมและประเทศของเราด้วยนะคะ
ท่านผู้อำนวยการกล่าวด้วยว่าศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม รองรับประชาชนวันละ 10,000 ถึง 15,000 คน จึงฝากถึงผู้ที่มารับการฉีดวัคซีน ให้มาตรงตามเวลานัด อย่ามาก่อนหรือหลัง เพื่อลดความแออัด และไม่รับ Walk-in นอกจากนี้ CPF ยังร่วมกับกลุ่มอาสาดุสิตกลุ่มประเทศไทยกลับมาสดใสดีกว่าเดิม ส่งอาหารจากใจ เติมพลังนักรบชุดขาว และเจ้าหน้าที่เขตหลักสี่หน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด โรงเรียนบางเขน ไว้สาลีอนุสรณ์ โดยมีคุณสมบัติกนกทิพย์วัน ผู้อำนวยการเขตหลักสี่รับมอบจากคุณอดิตกฤษณวงศ์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส ผู้แทนบริษัท และคุณปิยาพรวงศ์บรรทูล ประธานกลุ่มอาสาดุสิต ผู้อำนวยการเขตกล่าวว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่แพร่ระบาดรุนแรง กรุงเทพมหานครจึงเปิดจุดฉีดวัคซีนเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ให้แคมป์ก่อสร้าง 10 ชุมชนรวม 3 วัน ขอบคุณ CPF ที่นำอาหารมาสนับสนุนทีมแพทย์ทันที ช่วยลดภาระการจัดเตรียมอาหารได้มาก
เรามีผู้สนับสนุนนะครับหลายๆหน่วยงานครับรวมทั้งทาง CPF มาช่วยดูแลเรื่องอาหารการกินนะครับแล้วก็สนับสนุนเรื่องน้ำดื่มบ้างอะไรบ้างนะครับบุคคลที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับอย่าชะล่าใจในอนาคตข้างหน้านั้นผมเชื่อว่าทางรัฐบาลนั้นก็จะเร่งรัดในการฉีดวัคซีน
ขอขอบพระคุณค่ะทางเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะ ส่งอาหารร่วมสนับสนุนในการฉีดวัคซีนครั้งนี้ที่เขตหลักสี่นี้นะคะการ์ดอย่าตกกันนะคะ
โครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 ดำเนินการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2563 ตามนโยบายประธานอาวุโสธนินทร์ เจียรวนนท์ภายใต้โครงการ CP ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 นับจากวันแรกถึงวันนี้ CPF มอบอาหารพร้อมทานแก่บุคลากรทางการแพทย์ และพี่น้องคนไทยไปแล้วหลายล้านแพ็ค น้ำดื่มและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหลายล้านขวด ตลอดจนวัตถุดิบอาหารสดและเครื่องปรุงรสสำหรับนำไปปรุงอาหารแก่โรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนาม กลุ่มเปราะบาง ศูนย์ฉีดวัคซีนและหน่วยงานต่างๆกว่า 500 แห่งทั่วประเทศ ได้มีอาหารคุณภาพปลอดภัยทานอย่างเพียงพอ สอดคล้องตามหลักปรัชญา3ประโยชน์ในการช่วยเหลือประเทศชาติ ประชาชน และบริษัท เพื่อร่วมเคียงข้างคนไทยก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน